เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบสอง กันยายน วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มกันที่อัปเดตจากทางเบนจาคอบส์ต่ออัปเดตตำแหน่งผู้รักษาประตูของทัพผีแดงเราครับหลังตอนนี้ได้ตัวเซเนอร์ลาเมนส์เข้ามาแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับอันตายบายินเดียพร้อมกับปล่อยตัวอังเดรโอนาน่าออกไปแบบยืมตัวยังลีกตุรกีแล้วล่าสุดนะครับตามรายงานของทางเบนจาคอบส์ก็มีการระบุมาว่าถึงแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะซื้อตัวเซเนอร์ลัมเมนส์เข้ามาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูและสโมสรก็ค่อนข้างจะเชื่อมั่นในฝีมือของนายด่านวัยยี่สิบสามปีรายนี้แต่ได้ว่าความคาดหวังของสโมสรก็ดูเหมือนจะมองตัวลัมเมนส์เป็นอนาคตของทีมมากกว่าและหากว่าผลงานของเซเนอร์ลัมเมนส์ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังไว้และรวมถึงฟอร์มของอันไตบายินเดียที่ต้องแย่งมือหนึ่งกันนั้นยังคงไม่สามารถไว้วางใจได้ทั้งคู่ทางแมนยูไนเต็ดนะครับก็เตรียมรองรับสถานการณ์ไว้หมดแล้วสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูนั่นคือหากถึงช่วงซัมเมอร์หน้าหรือว่าอาจจะเป็นตลาดมกราคมนี้ครับแมนยูไนเต็ดก็จะหยิบแผนซื้อตัวเอมี่มาดิเนสนายด่านจากแอสตันวิลล่าขึ้นมาอีกครั้งหรืออาจจะเป็นการเซ็นสัญญากับทางไมค์เมยองที่จะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นหลังเจ้าตัวจะหมดสัญญากับเอซีมิลานในช่วงซัมเมอร์หน้าก็มีโอกาสมากเช่นกันและก็ยังรวมไปถึงนิกโป๊ปที่ก็กำลังจะหมดสัญญากับนิวคาสเซิลช่วงซัมเมอร์หน้าต่างก็เป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหากว่าตำแหน่งนี้จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอีกครั้งจริงๆมาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบนอาโมริมต่อสถานการณ์ในแผงเกมรุกของทีมก่อนเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้นะครับโดยที่อาโมริมเนี่ยได้ยืนยันแล้วว่าทางเมสันเมาส์และก็มาเดอุสกุนยาสองแนวรุกชุดตัวจริงสามเกมแรกในลีกจะพลาดลงสนามเจอกับแมนซิตี้อย่างแน่นอนแล้วและก็ยังรวมไปถึงดิโอโกดาโลวิงแบ็กของทีมอีกรายครับที่มีอาการบาดเจ็บในช่วงเดินทางไปเข้าแคมป์ทีมชาติโปรตุเกสก็จะเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่จะพลาดลงสนามเจอกับทีมเรือใบสีฟ้าซึ่งทำให้ตอนนี้ครับหลายคนจึงจับตามองไปที่เบนจามินเชสโกดาวยิงป้ายแดงของทีมว่านี่จะเป็นโอกาสของเขาหรือเปล่าที่จะได้ออกสตาร์ตัวจริงครั้งแรกในเกมลีกและก็เจอกับทีมของแข็งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งนี้ครับรูเบนอาโมริมก็ได้พูดถึงนักเตะทั้งสามรายที่บาดเจ็บระหว่างแถลงการก่อนเกมกับแมนซิตี้ว่า มาดิอุสกุนยาเมสันเมาส์และก็ดีโกดาโลต้องพักในเกมนี้ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าทั้งสามคนเนี่ยต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะแต่กับเกมนี้เราต้องการให้นักเตะเหล่านี้ของเรากลายเป็นทีมที่แข่งขันได้เราเองก็มีนักเตะดีๆอยู่หลายคนที่มีความกระตือรือร้นที่อยากจะลงแข่งดังนั้นเราจะสามารถแข่งขันในเกมวันอาทิตย์นี้ได้แต่กับทั้งสามคนพวกเขาเนี่ยต้องพักก่อนแน่นอนกับอาการบาดเจ็บของทั้งสามรายผมคงไปลงรายละเอียดอะไรมากไม่ได้แต่หากคุณไปเจอมาริอุสกุนยาข้างนอกเขาจะบอกกับคุณว่าเขาลงเล่นเกมนี้ได้นั่นคือ passion ของพวกเขาเขากำลังทุ่มเทกับมันอย่างหนัก หลังจากนั้นครับนักข่าวก็ได้มีการยับไปถึงโอกาสลงเล่นของเบนจามินเชสโกเช่นกันว่าเขาจะได้รับโอกาสหรือไม่หลังแนวรุกหายไปพร้อมกันถึงสองคนครับในเกมนี้ซึ่งกับคำถามนี้นะรูเบนอาโมริมก็ไม่ได้ตอบอะไรมากนักนะครับแค่ให้ไปรอดูรายชื่อก่อนเกมเริ่มเพราะว่าเขานะไม่อยากจะเผยข้อมูลส่วนนี้ออกมานั่นเองครับ มาต่อกันที่ความเห็นของลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของทีมนะครับกับความเห็นของเจ้าตัวต่อดีลของมาร์เกฮีกองหลังตัวเก่งของคริสตัลพาเลสที่ลิเวอร์พูลเกือบจะได้ตัวไปร่วมทีมช่วงท้ายตลาดในราคาแค่สามสิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งทางซาฮานะครับก็ได้เชียร์ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะเร่งปาดหน้าคว้ากองหลังรายนี้เข้าสู่ทีมเพราะเขามั่นใจว่าการได้ตัวมาร์เกฮีเข้ามาร่วมทีมนั้นจะช่วยยกระดับเกมรับของทีมได้อีกเป็นกองเลยเลยครับแถมนักเตะนั้นก็ยังเล่นในระบบหลังสามที่พาเลสอยู่แล้วด้วยดังนั้นแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเลยด้วยซ้ำโดยต่อเรื่องนี้ครับลุยส์ซาฮาได้แสดงความเห็นว่า มาร์เกฮีเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งมากมีความมั่นคงมีความน่าเชื่อถือมีความเร็วและก็มีภาวะผู้นำเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงจริงๆและผมก็คิดว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ช่วยยกระดับซีซั่นนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ที่พาเลสนะเขาเล่นระบบหลังสามคนอยู่แล้วทุกอย่างมันช่างเข้าทางแมนยูไนเต็ดดังนั้นการเจรจากับเขาก็จะมีน้ำหนักในการพูดคุยมากขึ้น นี่คือโอกาสที่จะปาดหน้าลิเวอร์พูลและก็หยุดพวกเขาจากการเสริมความแข็งแกร่งมันจะเป็นการเสริมทัพที่ฉลาดมากผมไม่คิดว่าเขาจะปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะหากว่ามีข้อเสนอที่ถูกต้องยื่นเข้าไปและในตอนนี้แล้วสัญญาของเขานั้นก็เหลืออีกเพียงแค่หกเดือนนี่จึงเป็นโอกาสทองอย่างแท้จริง มาต่อกันที่รายงานจากทางเดอะมิเรอร์ฟุตบอลสื่อของอังกฤษนะครับโดยสื่อเจ้านี้นะได้ออกมาให้ข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับบรรดาสโมสรชั้นนำต่างๆที่ไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปในซีซั่นนี้อาทิเช่นเอซีมิลานอาเบไลซิกและก็เซบียาเพื่อจัดการแข่งขันเกมกระชับมิตรในช่วงกลางสัปดาห์และก็เพื่อเป็นการทดแทนการขาดรายได้จากการไม่ได้เล่นบอลยุโรปในซีซั่นนี้อยู่ที่ไอเดียนี้ครับส่วนตัวผมนะก็เห็นด้วยมากๆและทางเดอะมิเรอร์นะครับก็ยังมีการเสริมต่ออีกว่าการแข่งขันเกมเหล่านี้ครับอาจจะถูกจัดขึ้นต่อหน้าแฟนบอลที่ต้องซื้อตั๋วเข้าชมอย่างเช่นที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยที่ซีซั่นนี้ครับแมนยูไนเต็ดก็มีโปรแกรมว่างถึงสิบเอ็ดเกมช่วงกลางสัปดาห์ก่อนถึงคริสต์มาสและเมื่ออ้างอิงจากการทัวร์เอเชียตอนจบซีซั่นล่าสุดนะครับสโมสรก็กวาดรายได้ไปประมาณ เจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์จากการเล่นแค่สองเกมเท่านั้นซึ่งก็เป็นการช่วยเสริมงบประมาณสำหรับตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้เป็นอย่างมากนั่นเองครับดังนั้นส่วนตัวผมเนี่ยถ้าจัดขึ้นจริงแล้วคัดมาสัก เจ็ดถึงแปด ทีมมีถ้วยรางวัลด้วยมีเงินรางวัลด้วยมันก็น่าจัดแน่นอนเลยครับ มาต่อกันที่ความเห็นของมิกบราวน์อดีตหัวหน้าแมวมองของทัพผีแดงเรานะครับโดยเจ้าตัวนะได้ให้ทัศนะเกี่ยวกับโอกาสที่บรูโน่ ฟาร์นันเดสจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งเขานะเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าแววมันออกมาตั้งแต่ซัมเมอร์นี้แล้ว เพราะเห็นได้ชัดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ไม่ได้ขัดขวางและก็ปล่อยให้นักเตะคุยกับอัลฮิลาลจนเกือบจะได้ข้อสรุป แต่ว่าสุดท้ายเหมือนจะเป็นรูเบนอาโมริมกุนซือครับที่รั้งนักเตะให้อยู่กับทีมต่อ และบรูโน่เองก็ต้องการคงอยากจะช่วยแมนยูไนเต็ดพลิกสถานการณ์จากอันดับท้ายตารางเมื่อปีก่อนด้วย แต่เมื่อพูดถึงช่วงซัมเมอร์หน้าแล้วครับ เขาคิดว่าบรูโน่คงเลือกย้ายทีมแล้วล่ะโดยต่อเรื่องนี้ครับมิกบราวน์ได้ให้ทัศนะมาว่า มันเป็นการตัดสินใจของบรูโน่ เฟร์นันเดสเองที่เลือกอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อในช่วงซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะพร้อมที่จะปล่อยเขาออกไปหากว่าได้ราคาที่เหมาะสม แต่เขาเลือกจะอยู่ต่ออีกหนึ่งซีซั่นมากกว่า และผู้จัดการทีมก็อยากให้เขาอยู่ต่อด้วย ตอนนี้ข่าวลือก็ยังไม่เงียบหายไปไหนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังไม่ปฏิเสธโอกาสจะขายเขาออกไปด้วย และหากว่ามีข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียเข้ามาในช่วงปีหน้า ผมคาดว่าเขาน่าจะย้ายออกแล้วล่ะ เพราะค่าตอบแทนที่จะได้มันมหาศาลจริงๆกับการที่เขาเลือกอยู่ต่อในปีนี้ผมเองก็พอเข้าใจเหตุผลของเขา ก็เพราะว่าเขาในอยู่ในแผนการทำทีมของรูเบนอาโมริม และก็อยากจะช่วยให้ทีมดีขึ้นจากซีซั่นที่ผ่านมา แต่ถ้าว่ากับปีหน้าแล้วมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จริงๆแล้วสำหรับผมนะคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ควรจะปล่อยโอกาสให้บรูโน่ย้ายออกตั้งแต่แรกแล้วสโมสรควรจะออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนว่าไม่อยากจะขายเขาแต่ในทางกลับกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับสร้างความปั่นป่วนให้กับทีมเอง เพราะเป็นคนเปิดโอกาสให้กับเขาได้คุยกับสโมสรอื่น และก็ทำให้เห็นค่อนข้างชัดเจนว่าพร้อมจะปล่อยตัวได้ ดังนั้นผมจึงคิดว่าเมื่อถึงตอนจบซีซั่นเรื่องนี้จะกลับมาอีกครั้ง และหากว่ามีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา ผมก็เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินหน้าอย่างเต็มที่ในการปล่อยบรูโน่ออกจากทีมอย่างแน่นอน ฉะนั้นสำหรับผมแล้วในปีหน้าโอกาสถือว่าเปิดกว้างมากๆเลยล่ะสำหรับการจากไปของบรูโน่ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบสอง กันยายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ